สวัสดีค่ะ
กี่นาทีแล้ว
หนุ่มน้อยนะคะ วันนี้มาน้องไม้ที่รักนะคะ ก็มาในสภาพที่ขาเป็นยังไงลูก
ห้าห้า
เป๋นิดๆครับ ขาเป๋นิดๆนะคะ ที่จะบอกว่าไม้อะตอนแรกอะตัดผมรู้จักกันมานานแล้ว แต่ว่าพี่ก็รู้สึกเฉยๆกับเขา
รู้สึกเฉย
พี่ไม่คิดอะไรแล้วก็ไม่ใช่ผู้ชายในสเปคนะคะ
น้องไม่คิดอะไรยิ่งกว่า
บอกเลย พูดตรงๆ แต่วันนี้พี่เริ่มคิดแล้วค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม
อะไรครับพี่
พี่เห็นพี่เห็นหัวนิ้วโป้งตีนค่ะ ผู้พี่เป็นคนที่ชอบหัวนิ้วโป้งตีนผู้ชายที่ ที่หัวนิ้วโป้งตีนที่ว่าเล็บเต็มอ่ะ
พูดไม่พอเอาใหม่
ก็หัวนิ้วโป้งเท้าอ่า นิ้วเท้า นิ้วเท้าที่เล็บเต็มเต็มๆแล้วนิ้วใหญ่ๆอ่ะ เดี๋ยวนะอย่าว่าอย่างนี้อย่างนี้นะ นอกรอบนิดนึงไม่เกี่ยวกับร้านทำผมพี่ขอนอกรอบว่าพี่ชอบมากอ่ะขอเนี่ยนี่อย่างเงี้ยเล็บเงี้ยชอบมากอ่ะขอนิ้วโป้ง ที่บอกว่า ชอบโอเคนะคะ จะบอกว่าพี่แจ็คไม่ได้มองผู้ชายที่ไหนเลย มองแต่หัวนิ้วโป้งเท้านะคะ
เขาไม่ใส่รองเท้าแตะเหรอครับ
ใช่วันนี้ชอบมากวันนี้
จุดประเด็นอย่างเงี้ยจุดประเด็น
เออจริงๆชอบ